สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung A เจ็ด สองพันสิบแปด นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนฝาหลังนะคะ ของลูกค้านะคะ มาอาการฝาหลังแตกนะคะ อันนี้เป็นฝาหลังเก่านะคะ นี่นะคะ ฝาหลังเก่าแตกนะคะ อืม ส่วนอันนี้เป็นฝาหลังใหม่นะคะ ที่ทางร้านเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝาหลังของ Samsung นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ
นี่ได้เอาฝาเก็บออกไปเนี่ย
นี่นะคะ รอบๆ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะเนียนแบบนี้นะคะ อันนี้ลองดูรอบๆนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสวยแบบนี้นะคะ ฝาหลังของ Samsung นะคะ อันนี้นะคะที่ร้านมีแทบทุกรุ่นเลยนะคะ ก็ลองทักมาดูนะคะว่ารุ่นรุ่นอะไรแตกแบบไหนนะคะ แล้วก็จะได้ดูให้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งมาเปลี่ยนได้นะคะ ร้านเราเนี่ยรับซ่อมทั่วประเทศเลยนะคะ มีรีวิวหลายร้อยคลิปเลยนะคะ ดูคลิปใน YouTube ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะสวยเลยนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยสีลอกนะคะ อันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปสอนการใช้งานมือถือ รีวิวกับการซ่อมนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ